ณ เทศบาลคาวาซากิในจังหวัดคานากาวะ มีอุโมงค์คะจิกายะ ซึ่งเป็นสถานที่ลองดีที่คนในท้องถิ่นที่รู้จักดี เรื่องที่จะเล่านี้เป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นสองคนที่ไปลองดีที่อุโมงค์แห่งนี้ เพื่อความสะดวกในการเล่าขอสมมุติชื่อว่าเป็นนาย E กับนาย F ทั้งคู่ได้ขับรถกันไป นาย E พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย มึงไม่ชอบอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวใช่ปะงั้นเราไปที่อุโมงค์คะจิกายะกันดูดีกว่า เห็นเขาดึกๆมันจะออกมาให้เห็น นาย F ตอบกลับไปว่า ไม่เอาเว้ย มึงอย่าล้อเล่นกับความกลัวของคนอื่นดิวะ นาย E พูดต่อว่า ไม่เป็นไร เชื่อดิ มันไม่มีอะไรออกมาหรอก ลองไปดูกัน ถึงแม้นาย F ไม่อยากจะไป แต่คนขับรถคือนาย E สุดท้ายก็ต้องตามใจคนขับ นาย F ได้แต่นั่งเหม่อในรถและมารู้ตัวอีกที คือตอนที่รถวิ่งทะลุอุโมงค์ออกมาแล้ว ตอนนั้นนาย F พูดว่า โชคดีที่กูนั่งเหม่อนะ แต่ไม่มีอะไรออกมาก็ดีแล้วแหละ นาย E พูดกลับไปว่า อะไรวะ ไม่เห็นสนุกเลย เมื่อกี้มึงนั่งเหม่อใช่ปะงั้นวิ่งวนกลับไปอีกรอบแล้วกัน และนาย E ก็กลับรถวิ่งเข้าไปในอุโมงค์อีกครั้ง แต่พอใกล้ๆจะถึงทางออกอุโมงค์ก็มีตำรวจใส่หมวกต่ำมาโบกมือให้หยุดรถ พอหยุดรถตำรวจก็พูดตักเตือนว่าพวกเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง นายเอฟตอบกลับไปว่าหมายถึงอะไรครับ ตำรวจก็พูดว่าให้คนนั่งบนหลังคารถแล้วก็ขับรถไปมาเนี่ยนะ ต่อให้เธอยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ไม่ควรทำทั้ง E และ F ตอบกลับไปว่า อะไรนะครับ พวกผมจะให้คนขึ้นไปนั่งบนหลังคารถทำไมเหรอครับ ตำรวจก็ตอบกลับไปว่า ลองลงจากรถมาดู เนี่ย และทั้งคู่ก็ลงจากรถ ทั้งคู่รู้สึกหนาวสันหลังขึ้นมาทันที เมื่อเห็นรอยฝ่ามือเต็มไปหมดบนหลังคารถ และพอทั้งคู่หันหลังกลับไป ตำรวจคนนั้นไม่อยู่แล้ว ซึ่งเวลาตอนนั้นก็คือตี 1ทั้งคู่รู้ตัวทันทีว่า ตอนที่วิ่งไปกับอุโมงค์ก็ไม่เห็นตำรวจเดินอยู่เลยสักคน เมื่อกี้ที่คุยกับตำรวจก็ไม่เห็นรถตำรวจ ไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ตำรวจ หรือแม้กระทั่งจักรยานตำรวจ และตอนนี้ตำรวจก็หายไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทั้งคู่ก็เริ่มมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น